ใส่หักบุ้งเส้นก็เปียตารมสาวลาวคันเองโอ้ยลงไปเลยผิดใส่ตามด้วยมะนาว ด้วยสีลาซาปรุงรสด้วยซีอิ๊วน้ำปลาไช่คุเล่คุเล่ จะได้โบมีเลือดทุกคนเส้นสดเาเผ็ดเองเนาะเส้นกระเปียกเหนียวนุ่มนนซีมรสชาติแซ่บเผ็ดอี่กลิ่นเผ็ดเผ็ดจะค่อยแซบ่บจะค่อยมีแหง ทุกคนด้วยเคเปียกสาวลาวมามามาไปกินทุกคนเป็นเซียบ่ะเห็นเคเปียกอัว่ยู่อสบายดีสบายดีทุกคนแอนจี้สบายดีไอท่อไอทิมสบายดีมือนี่เขามาเห็นอย่างมากินเคเปียกหูหนักเคเปียกมาเรื่องทุกคนมากินเคเปียกนะไอท่อไอทิมกับสร้อยคำกับสาวลาวเคเปียก หาข,ขั้นแม่ไหม้สดๆแซ่บเดียวเนี่ยสกุ๊ดนะพวกคนเ uh huh. ขาเปียกไก่ทำบอนสะได้บ่มีเลือดเนาะทัน <laughs> มีอันมีอย่างก็ลาวช็อกโกแลตนี่โอ้สุดยอดอันนี้บ่มีเลือดแมนจิกสวยคำอ่ะ one try ได้บบมีลาช็อกโกแลตสไปซี่อย่ามงว่านี้เนี่ยมันโอเคนบายบายแอนจี้บบกินแค่ไม่าัอาผักบงไซเนาะผักหลักบานไซเซ่บไก่ยอหรอเร็ด่ะน มองมองเส้นกขาเพียงของคันเองบวกคุแซ่บอืมขอเขาเพียงใก่้ิ้นใก่้สาวลาวเขามักใส่อ่ามเรามักใส่ลูกซีนเนาะยมักใส่อ่าเลือดเลือดบว่ามี หมักตอนมักเส้นลายแซ่บทุกคนมามามมากินน้ำกันที่หมดอยู่บนนี้ลูกเปียยไว้ยนี่ลูกสายกำลังกินให้ทอมไปหิม굿 มันมีคุก <c oughs> ก,ก,ก,กุ๊ดฟุดกินข้าวผัดค่ะกลินข้าวผัดมีกี่นี่ที่หมดด้วยมีการ <c oughs> อีดไฟไว้ได <c oughs> ้วยไอทอมมักกินคือมามีมากกินข้าวเปียกมักกินซ้ำตะกี้ไอทิมก็มัมกกินเดียวไอทิมบูมัมกไปไหน,นละ ก,อก็อาการเนาะอากาศบฮอนปนัยมือกีต่ำม่งบกเ เ้นกับเปียกเขาบุคคาทุกคนเหนียวแซ่ป้าสิมดเคยสามคนกินกับเปียกเหมือนสามง บอกขึ้นว่ากินผู้ไอต่างหากบอกว่าบอกเลยเพื่อนบอกอยากปรุงอยากให้มามีปรุงให้กินมามีปรุงว่ามันแซ่บอันเด่นเผ็ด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 เมืองสีน้ำเมืองสีน้ำก็พอะทุกคนจะเผ็ดเพราเผ็ดแฝดกินเผ็ดไปเลย เพ็ดเผ็ดเนาะน้ำสีนะำอืมเจ้าปลทอมอือ oh, okay. หมายกัดโอเคมดเดลือปลาทิ่ตกเขาเปียกตามหนึ่งสามนจินหมด ตัอัพตัมอัพแซ่บ <Yeah>. oh. บึงบึงบึงโอเคคลิปนี้สาวลาวก็จบเพียงเท่านี้เนาะ <c oughs> ขอบใจทุกคนที่ว่ามาติดตามมาฮับสมเมียก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดซับสไครให้ยามซองงามชอบไอ้ยิมกับซองน้องสรอยคำานเด้อโอเคพบกันใหม่ในคลิปหน้าบ๊าบาย